โน่นนะคะโน่น คุณแม่กำไล <laughs> โนมาดาม ลงช้างเต็มหมดเลย ก็ให้เหมืองทองโอเคค่ะคุณแม่4 มัดเนาะ ขอบพระคุณคุณแม่ใหญ่ที่มาค่ะ โยนไว้ตรงนี้เลยโอ้ยใครกินขวดก็ไม่เก็บ ขวดแก้วเต็มนะคะ จากพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ยายพี่วานะคะเมตตาอ้อยให้เหมืองทองค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะคุณแม่จ๋าเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะกราบขอบคุณคุณแม่ยายพี่วาค่ะ เรียกใคร <laughs> แล้วมันมีช้างอยู่ จะเรียกใครดีอะแม่ของใครไม่รู้แถวนี้กินแล้วไม่เก็บกัน อันนี้แม่กำไรนะคะแม่แม่ลำไย อันนี้ลำไยลำไยช้างเยอะก็ พวกเขาไม่มีผู้ติดตามเลยมาตรงเนี้ย ระวังสายไฟเด้อ ระวังดึงสายนะคะ อนาเธอวัน อะไรนะคะมาดามแปลว่าอะไร โอ้โหหิวหิวหิว hungry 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 อีกอันหนึ่ง กินด้วยกันแย่งกันแล้ว <laughs> แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วนะคะ ของเขา4 มัด โดยปะนาว ไปบ้านคำนี้ก่อนเนอะมีอ้อย4 มัดขึ้นรถด้วยบู มีอ้อยแล้วก็มีแฟง มีข้าวด้วย2 ชุด หมดแล้วค่ะคุณแม่จ๋าอ้อยหมดแล้ว อ้อยหมดแล้วค่ะคุณแม่อ้อยหมดแล้ว โอ้โหดูแล้วแม่ลำไยหิวจัดดู hungry hungry โอ้โห แม่ลำไยแย่งหมดเลย <laughs> อ๋อแม่ลำไยดูสิหิวจัดนะคะหิวจัดแย่งเขาหมดเลย <laughs> แย่งของเขาหมดเลยลูกอันนั้นของเมืองทองแล้วลำไยอ๋อแบ่งเจ้าของเขาด้วยสิ ไปกินของเขาหมดเลยนะคะเมืองทองบอกว่าของผมนะดูลำไยไม่ยอมนะคะออกไว้คนเดียว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห้ามเขาเดี๋ยวเขาจะโมโหเอา ดูนะคะ <laughs> ออกไว้คนเดียวมันของเขานะนี่อ๋อเมืองทองนะคะไม่ได้เลยเมืองทองเป็นเจ้าของอ้อยนี่นะคุณแม่ยายพี่วายเมืองทอง ดูนะคะแย่งกันแล้วบัดนี้ โอ้อย่าทะเลาะกันนะลูกอย่าทะเลาะกันนะ แบ่งกันลูกแบ่งกันลูกแบ่งกัน <laughs> Fighting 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 อโยนยา6 มัดยา6 มัดเหมืองทอง บูบอกยาให้เหมืองทองใน6 มัด ขอบคุณครับขอบคุณครับลำไยไม่ยอมนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องทำเขาเดี๋ยว เขาโมโหเอา ช้างถ้ากินแล้วอย่าไปแย่งเลยเดี๋ยวมีโมโห ถ้ากลัวเราไปแย่งอันนั้นเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กินหญ้าลูก ลองดูลองโยนหญ้าไป หญ้า <laughs> อร่อยอร่อยเดินมาไกลนะคะ19 elephant ค่ะมาดามพิงมาดามพิงจ๋า fruit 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 have fruit and food and fruit มาโฮสนะคะ ร้าน อุ้ยน้ำฝน น้ำฝนแม่จะเจอชีฮังกฤษ ตาก็เล่นโทรศัพท์ลูกก็หิว ตาเพื่อนเขากินเต็มเลยทำไมหนูไม่ได้กินล่ะตามัวแต่เช็คข่าวอยู่นะคะ ตามัวแต่เช็คข่าว เติมได้นะคะแม่แม่ค่ะน้องช้าง19 เชือกเลยนะคะอันนี้แม่กำไรนะคะ แม่ดูน้ำฝนน่าสงสาร เพิ่มเติมได้เดินแม่แม่จ๋าเพิ่มเติมได้นะคะ คำดีมีอ้อยด้วยโบมีอ้อยมีแฟงแล้วก็กล้วย ฮะ แฟงมีถุงเดียวพอดีนี่ไง ตักไหนขึ้นแล้วแล้วแหละมีถุงเดียว อาบุมย้ายเครื่องเป็นไหมโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวย้ายตอนเย็นก็ได้แอปแดงอ่ะ ย้ายใส่เครื่องใหม่ นี่นะคะ Hello Manager หนนแป้ง Hello ฝนหิวไหมลูก ฝนหิวจังเลย ตาอย่าไปเอาอยู่ ตาอย่าไปเอาอยู่วันนั้นทางแป้งก็หิวจ้าคุณแม่ยายพี่วากราบขอบพระคุณสาธุบุญกับแม่ด้วยค่ะแม่จ๋า วันนี้ขอให้โชคดีได้โชคได้ลาภนะคะก้อนใหญ่ก้อนโตเลย โอ้ รถช้างไข่ วันนี้นะคะ ตั้งแต่มาอยู่ร้านเมื่อวานเหมือนแบบไม่มีใครกล้าเข้าป่าเลย <laughs> กลัวโดนเท วันนี้ช้างอยู่เป็นระเบียบนะคะ กลัวโดนเท วันนี้ไม่มีใครเข้าป่ากันเลยนะคะวันนี้อยู่กันครบเลย <laughs> เพราะว่าเมื่อวานหยุดร้าน1 วัน กลัวโดนเทแน่ๆ ไม่มีใครกล้าเข้าป่าเลย แม่ภารกิจนั้นสำเร็จนะ แม่ค้าไม่อยู่วันหนึ่งทุกคนไม่มีที่อยู่เลยเมื่อวานพากัน บางช้างเขาก็ไม่มีอะไรเนาะแล้วก็พากันเข้าป่าเมื่อวานเนี่ย จริงเหรอแม่ที่ไม่ได้กิน <laughs> นายดูทุกเชือกเลยนะ กลัวโดนเทวันนี้อยู่กันเรียบร้อยทุกคนเลย ไม่มีใครเข้าป่าแล้ว มาค่ะแม่แม่ค่ะ จริงๆแล้วเราอยู่ช่วยกันแป๊บๆไม่ถึง4 โมงก็ได้เหรอ รวมๆกันแป๊บๆแป๊บๆก็เมื่อวานแม่แนนให้ติปดาว แต่พ่อเลินจำชื่อแม่ไม่ได้แต่จำได้ว่าพ่อเจอา เมื่อก่อนแม่เขาก็อยู่ช่องใหญ่แล้วล่ะ ของคำดี เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้าง เอาอ้อยขึ้นไปสี่แฟงกล้วย วันนี้มีกล้วยสุกเยอะนะคะขึ้นมา นี่นะคะ กล้วยสุกแล้ว เมื่อวานไม่ได้เปิดหน้าร้าน โอ้ยสบายจะมาพอละ อยู่ด้วยบ่
ฮะวันนะ
อภิหิวข้าวควันควานหิวข้าวแม่มาค่ะคุณแม่ค่ะ ควันควานหิวข้าวอีกแล้วนะคะ ข้าวข้าวค่ะ ตั้งแบบเป็นชุดไว้เรียบร้อยนะรอคุณแม่อนุมัติ บทชีบทชีนี่ช้ำนะคะ เดี๋ยวแอร์ยิบ ถามพี่หรือฟ้า ถามพีทนะคะรับฝึกเป่าเป่าไหมพีทได้พีทสอนเป่าเป่าด้วยเด้อ ฝึกเป่าเป่าเต้นหน่อยนะวันหลังอ่ะ
นี่เต้นคู่กับลินเลย
ก็ได้แหละให้พี่แบบเต้นสอน คุณแม่นิ่มเดี๋ยวกำลังรถกำลังจะออกนะคะแม่ขึ้นผลไม้อยู่
ไอ้ต้องกลัวเป็นใหญ่นะชูโร
ฮะ
เป็นใหญ่
ใช่ไหมหุ่นเหมือนกันเนาะ หุ่นเพรียวรม
เป็นใหญ่เพื่อพูดไอ้ข้าวพูด แม่ชูนะ ไปบ้างไหน แท็กซี่
ก็เหมือนเดิมแอปแดงแอปดำ เดี๋ยวให้ ยังไม่เปิดสักแอป ว่าจะเปลี่ยนซิมมาช่วยกันมาเปลี่ยนให้สักที ย้ายเครื่องนะคะเครื่องใหม่แม่แนนให้ละ เพราะว่าแอปแดงเรามันอันนั้นไปละ
ไลน์มันจะลบอยู่เลย
ไม่มีลายเครื่องนี้ไม่มีลายเปลี่ยนทันเปลี่ยนก่อนนะ
อ๋อไม่มีไลน์ก็ เปลี่ยนแค่ซิม
วันไหนไปอย่างนู้น
นั่นแหละ ก็
เขาจะเปลี่ยนอีเมลหรือเปล่า
ฮะอีเมลเดิม
ใช้อีเมล
แต่
ลงไลฟ์
อีเมลเดิม
มันอะไรนอก
นี่อ่ะเอาคุณไปไลฟ์ตรงนี้รอ
อีเมลเดิมก็เปลี่ยนแค่ซิมที่มีนี่
ไปจะไปแน่เลย
อันนี้เปลี่ยนใส่เครื่องใหม่
เปลี่ยน
เปลี่ยนซิมทำไมก็ในเมื่อมันมีซิมแล้ว
กี้
ก็คือย้ายซิม
ก็ใช้ซิมนี้ไปเลยไม่ได้เหรอ
ย้ายซิมไปเครื่องใหม่
ย้ายซิมไปเครื่องใหม่
เราใช้ซิมเครื่องใหม่
พวกแอปธนาคารก็เครื่องอีก
ใช่
แต่เกี้ยอะไร
เครื่องนึง
แล้วเครื่องนี้ไม่มีแอปอะไรเลยไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่มีอะไรแค่ไลฟ์อย่างเดียว
อ๋อแล้วกล่องมันอยู่ไหนครับ
อยู่บนบ้านแหละเสร็จแล้ว
ยี่อะไรเรา ไอ้
เป็นแค่แอปดำไปก่อน
ใจ
ขาตั้งกล้องมันอยู่ตรงไหนนู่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 น
น้องเปิดไลฟ์เรา
เดี๋ยว